สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor แหล่งรวมเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะสุดล้ำ รถยนต์แห่งอนาคตและอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในยานเกราะที่ถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ T-28 Thailand Tank รถถังหลักรุ่นใหม่ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของกองทัพไทยและการพัฒนาทางทหารที่ทันสมัยมากขึ้น T-28 Thailand Tank รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามหลากหลายทั้งจากรถถังหลักของประเทศเพื่อนบ้านอาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพาไปจนถึงโดรนโจมตีที่แพร่หลายมากขึ้น ด้วยเหตุนี้นักออกแบบจึงเน้นไปที่การพัฒนาระบบป้องกันที่ครอบคลุมรอบด้าน และการติดตั้งเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อช่วยเสริมขีดความสามารถในการรบ ในด้านการออกแบบภายนอก T-28 มีรูปร่างที่ดุดันและทันสมัยใช้เกราะคอมโพสิตผสมผสานกับเกราะปฏิกิริยาเอรารุ่นใหม่ที่สามารถต้านทานการเจาะเกราะจากหัวรบสมัยใหม่ได้ดีกว่ารุ่นก่อน เกราะชั้นนอกมีการออกแบบมุมลาดเอียงเพื่อช่วยเบี่ยงการโจมตี ลดแรงเจาะทะลุและยังมีระบบเกราะเสริมโมดูล่าที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจไม่ว่าจะเป็นการรบในเมืองหรือการรบในพื้นที่โล่ง ด้านระบบป้องกันเชิงรุก T-28 สองพันยี่สิบหก ติดตั้ง Active Protection System รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและยิงสกัดกั้นได้ทันที ระบบเรดาร์รอบทิศทางสามารถจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการติดตั้ง Smoke Launcher แบบอัจฉริยะที่สามารถสร้างม่านควันป้องกันการตรวจจับจากเลเซอร์และโดรนได้ในเวลาไม่กี่วินาที ปืนใหญ่หลักของ T-28 คือปืนกลเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบ autoloader ที่ทำงานรวดเร็ว ทำให้สามารถยิงได้ต่อเนื่องในระยะเวลาอันสั้น กระสุนที่ใช้มีทั้งกระสุนเจาะเกราะพลังงานสูง กระสุนระเบิดแรงดันสูง และกระสุน smart ที่สามารถเปลี่ยนวิถีการยิงได้ตามสถานการณ์ ระบบควบคุมการยิงถูกอัปเกรดให้รองรับการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ที่ช่วยคำนวณวิถีกระสุนตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติและเลือกชนิดกระสุนที่เหมาะสมที่สุดในเสี้ยววินาที ด้านอาวุธเสริม T-28 มาพร้อมปืนกลควบคุมระยะไกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันรอบด้าน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบปล่อยโดรนขนาดเล็กที่สามารถใช้สอดแนมพื้นที่และค้นหาตำแหน่งศัตรูก่อนที่รถถังจะเคลื่อนที่เข้าไปถึงจุดปะทะ ระบบขับเคลื่อนของ T-28 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้รถถังมีความเร็วสูงสุดบนถนนกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งบนภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างมั่นคง ระบบกันสะเทือนแบบไฮบริดช่วยรองรับแรงกระแทกและเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ ภายในห้องโดยสารของ T-28 มีการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือ ประกอบด้วยที่นั่งสำหรับผู้บังคับการ พลยิงและพลขับโดยทั้งหมดสามารถใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับระบบ เอ ไอ เพื่อเข้าถึงข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ ลูกเรือสามารถมองเห็นภาพจากกล้องรอบคันได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาลดจุดบอดและเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาวะ การสื่อสารของ T-28 ถูกพัฒนาให้รองรับการรบแบบเครือข่าย สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่นได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นรถถังเพื่อนร่วมหน่วย กองกำลังทหารราบ หรือแม้แต่โดรนลาดตระเวนในอากาศ ทำให้สามารถวางแผนและเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสงครามยุคดิจิทัล หากเปรียบเทียบกับรถถังรุ่นก่อนในกองทัพไทย T-28 มีความได้เปรียบอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของระบบเกราะที่มีความยืดหยุ่น ระบบการยิงที่แม่นยำกว่าเดิม และการผสาน เอ ไอ ที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการตัดสินใจ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาก้าวกระโดดของเทคโนโลยีทางการทหารของไทย